สำบายดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับอรุณสวัสดิ์เด้อสวัสดี หมอแคนแฟนหมอกองพี่น้องหมอลำครับมาฮอด ตลาดอีหยังดอกซื้อลืมซื้อแล้วเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ยผาเอ้ยพ่อใหญ่ยิ้มยืนอยู่อั่นท้ายรถเขาว่าผีหลอก พี่น้องคือผีหลอกบ่อ๋อ อ่า โอ้ยเขาว่ามันผีหลอก ว่าผีปอบ <laughs> เหลียวไปเฮ็ดพึ่งมึงอยู่เนี่ย หัวกะสีขาวๆซะล่ะ นี่ครับสถานที่เฮาทำการแสดงคืนนี้ครับ แต่ว่ามันผีหลอกไม่เหลียวมาไหม ยืนเฮ็ดเตะเสียอยู่นี่ไหมเฒ่าห่านี่ไหม
ปิดบังความหล่อ
ไปหาซื้อน้ำเต้าหู้มาเนี่ยตลาดอยู่ใกล้ตลาดปะเนี่ยอยู่บ้านมาเรียนหาดีแท้ โอ้ก็ตื่นพญายิ้มเพราะว่ามันผีหลอกพี่น้อง เดินนี่แหละครับ คืนนี้ ผู้ขาจำซื้อตลาดบ่ได้ดอกซื้อมันสียาวๆแล้วก็บ่คุ้นนำครับ พัทยากลาง นี่ครับตลาด ตลาดสดตลาดแลงตลาดเช้านำกันนี่แหละ แต่เดินที่นี่ครับทำการแสดงที่นี่คืนนี้ แต่ว่าใบข่อยแม่ข่อยย่านเจ้านี่เด้อนี่ เพราะว่าผีหลอกเนาะ ยืนอยู่ท้ายรถเฮ็ดเตเสียอยู่เนาะ
ปิดบังความหล่อ
ไปย่างเลาะตลาดพี่น้อง
นะ งานตัวเอง
มันมีอยู่แล้วล่ะ
นี่ครับ
เอาหู้อะไรเจ้าว่า พาปลายิ้มไปย่าง ส้มตลาดครับพี่น้องพัทยากลาง
ตาชื่นใจ
สิ้นใจว่ามันเศร้าใจติเลย ถิ่มเขาไปแล้วมันบ่ทุกข์ใจติ ตลาดผักผลไม้เยอะแยะมากมาย โอ้บักเขียเคีย โอ้โห ขี้สิ่ง มีคนทางบ้านเฮาบ่เนาะมีมีมีเนาะ บ่อยู่โซนนี้ดอกต้องอยู่โซนทางหน้า เพราะทางนี้เป็นกับข้าวพี่น้องกัน โอ้ยแนวสิอยากอยู่ ฝั่งทางนี้เป็นกับข้าวครับ ย่างก่อน โอ้ยนึ่งปลา ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าปลาปลาทูตรงนี้ครับ กับข้าวเยอะแยะครับพี่น้อง กับข้าวหลายครับครับ หมูปลา แล้วค่อยมาซื้อย่างก่อน กับข้าวหลายหลายพี่น้องยามเช้า เดี๋ยวโค้งออกขึ้นไปพุ่น ตลาดใหญ่ครับ บ่เคยมาจักเที่ยดอกผู้ขาก็ได้ เที่ยแรก แล้วก็ย่างอ้อมออกไปป้องนี่เด้ นี่แหละร้านน้ำเต้าหู้ ต้องย่างไปสุดซอยก่อน โอ้หอมดอกไม้เลยว่ะย่างกายมาแถวนี้หอมดอกไม้ครับ เดี๋ยวบอกครบครับ นี่เด้พ่อใหญ่กินน้ำเต้าหู้ เอาบ่ล่ะ
โอ้โหเนี่ย
ย่างก่อนเถอะ หมูทอดครับกล่องละยี่สิบ ข้าวเหนียวหมูทอดไก่ทอดกล่องละยี่สิบ โอ้ได้กินหลายพี่น้อง กับข้าวหลายครับ ข้าวจี่ก็มี ข้าวส้ม ข้าวหลาย ให้ยิ้มอันนี้เป็นตะคือวะ
ครับ
อันนี้เป็นตะกินอยู่ ถุงจักบาทเนาะครับนี่
ใส่เครื่องสิบสอง ไม่ใส่สิบบาท
เอาไม่ใส่เออเอาเอาหวานปกติให้ผมนะครับเอาอันนี้มันหวานหลายบ่ครับ
ครับ กี่ถุงครับ หวานปกติครับ
เอา ไม่ยิ้มเอาบ่ เอาหนึ่งถุงนะ เอาสองถุงครับ แล้วก็ปลาอันนี้สิบบาทครับ
ครับ
ไก่ทอด
สามสิบครับ
ไม่ยิ้มถือให้นะเออ เป็นมีหลอดให้มันบ่มีหลอดให้อยู่นี่บ่ครับ ผมบ่มีบ่
นี่นอนห้อง
มีหลอดบ่ครับขอหลอด เนี่ยก็พี่น้องมาซื้อน้ำเต้าหู้เพิ่นอยากกินน้ำเต้าหู้ นี่ปิ้งครับ อู้ไปว่านแหมาใส่ขึ้นได้ตัวใหญ่ครับแต่ปลาทูนี่ อ๋อตัวใหญ่อีหลีว่ะ อ่า ปลาทูคือตัวใหญ่ครับเดี๋ยว ใหญ่มาก ตัวจักบาทนี่ ตัวโอ้ตัวใหญ่มากเลย ปลากินอิ่มสามคนหมดตัวตัวหนึ่ง ข้าวเยอะแยะเลยครับ ข้าวเยอะแยะเลย เอาของเนี้ย ต้นปูต้นปลา อ่า อาจารย์ มีข้าวกล่อง ข้าวกล่อง กับข้าวหลายครับพี่น้อง เอาเราตลาดเช้า นะยังต่อพอ อาจารย์ กับข้าวเยอะแยะมากมายอันนี้กล่องละสี่สิบเองไม่เยี่ยม ก็แพงเนี่ยก็ถือว่าแพงนี่นี่พัทยาเลยครับ พัทยาราคานี่แสดงถือว่าบ่แพง ร้านนี้มีผัดปลาดุกอยู่เลย ปลานิ่นบ่บ่เป็นปลาดุก แกงใต้ แกงใต้ พวกกิ้งแนวข่อยมักเนาะ พวกกิ้งผู้ขามักมากินเพราะว่าผู้ขามักรสจัดจัดไหมอืม มาพอ ไข่นึ่งเป็นตัวเป็นตัว เป็นตัวเป็นตอนแล้วก็จะขึ้นมาซื้อไปกินนี่แหละ ถ้าพี่น้องเลาะอันเพิ่นเอิ้นตลาดหยังเนาะครับนี่ อิหยังว่าไร่วนาสินที่หยังนี่สักอย่างนี่แหละพี่น้องผู้หาจำซื้อบ่ได้ซื้อมันยาวโพด ถ้าพี่น้องชมบรรยากาศย่างเลาะตลาดยามเช้าครับ บ่เคยมาจักเที่ยก็เลยอยากเบิ่งกับข้าวหลายคักอีหลีพี่น้อง มื้อแลงเขาทำการแสดงอยู่นี่ครับอยู่ทางหลังตลาดนี่นะครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันเด้อพี่น้องทางพัทยาครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ